จริงๆเราตั้งใจจะไปหาอาหารทานหลังจากพบแพทย์แล้วแต่พอดีมันเวลามันจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องทานอาหารตรงต่อเวลานี่อาหารของอันนี้หอยอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะวันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะนี่โรงพยาบาลนี่ค่ะ โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิงนะคะตอนนี้คุณครูก็มาตามนัดค่ะนัดก็เพิ่งจะมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะเรามีปัญหาทางตานิดหน่อยก็เลยถือโอกาสมา ตรวจรักษาก็ตอนนี้ก็เป็นการนัดครั้งที่2นะคะเรามาตรวจรอบแรกแล้วเมื่อ3เดือนที่แล้วตอนนี้คุณครูก็มาตามนัดก็คือหมอนัดเป็นวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็มีโปรแกรมจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะขยายม่านตาเพื่อจะได้ตรวจให้ลึกขึ้นไปอีกนะคะตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปสัมผัสในบรรยากาศคร่าวๆภายในโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะไป ตอนนี้คุณครูก็ อยู่บริเวณด้านนอกนะคะหาที่จอดรถที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้คุณครูก็เข้าประตูแล้วนะคะเป็นทางเข้าของโรงพยาบาลเข้าได้2ทางนะคะแต่คุณครูมาเข้าทางนี้ มากราบนมัสการกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ด้านในนี่ก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ จอดรถเลย ค่ะตอนนี้คุณครูก็มาอยู่บนชั้น3ที่คลินิกตาสดใสนะคะเพื่อจะรอพบแพทย์ และก็ทำการตรวจ ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรมาร่วมเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะไม่มียาค่ะ นัด6เดือนเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกรอบนึงนะคะ ค่ะชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่2นะคะเพื่อนของคุณครูก็มาใช้บริการ ตรวจตาที่นี่เช่นกันนะคะ เรียบร้อยแล้วเรามาหาหมอตากันตาป่วยค่ะแต่ยายยังไม่เป็นอะไร <laughs> เป็นไงบ้างของตัวนัดเมื่อไหร่
11 สิงหา
11 สิงหาของพี่ต๊อด27 ตุลา
เออ
ยาวไกลแล้วเดี๋ยวรอบที่2ค่อยมาเจอกัน
ไม่รู้
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองนัด
จะไม่เจออาจจะไปธันวา
เหรอ
อาจจะไปพฤศจิกาก็ไม่รู้
เออว่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย
ไปหาของกินแล้ว
ตอนนี้ก็ 11:55 นาที
น่ะไหมต้องกินเลย
ตรงเป๊ะเลยได้เวลาอาหารไป
นะ ทำอย่างนั้นเลย เรียงแบบนั้นเรียงมากกว่านี้
จะเป็นศูนย์อาหารนะคะด้านหลังของคุณครูเป็นศูนย์อาหารด้านหลังเดี๋ยวคุณครูก็จะลองไปดูซิว่ามีอะไรให้รับประทานบ้างนะคะ
หนักตรงศีลไหม
กุ้ยช่ายนี่ในโรงพยาบาล เหลือแค่นี้เองขายดีมากเลยค่ะค่ะเดี๋ยวจะลองเอาไปทานดูนะคะค่ะเอาตัวได้อะไร
นี่มันครัวแม่สีเรือนไง สูตรโบราณต้องเป็นครัวแม่สีเรือนนะลองได้ฮะ
เมื่อกี้หนูทอน จะลองดู ครัวแม่สีเรือนเหรอ
เออนี่ไงแม่สีเรือน ก็เลยจะลองดู
เอาลองไปกิน อ่ะ นี่
กล่องใหญ่ 60 กล่องเล็ก50
กล่องเท่าไหร่คะ เอากล่องใหญ่
กล่องใหญ่นี่60พี่
อันนี้หอยนอกเหรอคะ
จ้าไม่ใช่หอยแครงไม่ใช่หอยบ้านเรา อันนี้ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ เอาอันนี้ใช่ไหมเราเอาอันนี้นะเราให้ตังค์แล้วเนาะเอาไปเลยนะ
จ้ะ
โอ้กะหล่ำสดย่าหวาน ใช่ค่ะ อ๋อที่เราใส่ย่าหวานลงไปด้วย ใช่ค่ะ มันไม่หวานเหรอแป้ง
อ๋อ มันหญ้าหวานมันจะเป็นสารสกัดที่ให้ความหวานเข้ามาค่ะ
อะไรลองยกสิ
ฮะ
ยกสิเมื่อกี้อะไร นี่ดูได้อะไร
น้ำฝรั่ง น้ำฝรั่งใส่ย่าหวาน
เขาใส่ยาเลย
ในที่สุดก็กินอาหารโรงพยาบาล
เราก็ต้อง จริงๆเราตั้งใจจะไปหาอาหารทานหลังจากพบแพทย์แล้วแต่พอดีมันเวลามันจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องทานอาหารตรงต่อเวลานี่อาหารของอันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอยอะไรชิลลี่
หอยเชอรี่ ได้มาหลายอย่างเลยค่ะ
ชิลลี่
นี่อะไรละเนี่ยอันนี้ก็ ไส้กรอกอันนี้ก็ขนม แล้วก็ยังมีอะไรอีกอะนี่เมื่อกี้
อะไร
นี่ไง อะไรล่ะเนี่ย ขนมอะไรเมื่อกี้ไอเนี่ย
เอ๊ะที่เราจะกินอะไร
กุ้ยช่ายอะไรวะขนมกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายเอากุ้ยช่ายมา
นี่ ตอนนี้ก็เราเข้ามารีวิว ไส้กรอก วุ้นเส้นของเมืองกาญนะคะเปิดพื้นที่ในโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงเราลองมาทานกันนะคะ ไส้กรอก ตอนนี้นะคะคุณครูก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะปกติค่ะไม่ได้รับยาแต่ว่าหมอนัดอีก6 เดือนนะคะอีก6 เดือนเรามาเจอกันที่นี่นะคะโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ